ตัดได้นะตัดต่อ
ค่ะต่อได้
นี่อย่าเพิ่งเดี๋ยวทำไม อันนี้เรื่องนะ ทำไม พูดใหม่ หมดหน้าที่เสร็จแล้ว นี่แย่งกันแต่ว่า
นี่ครึ่งตัวไหมเด็กนางเอกครึ่งตัวไหมคะหรือว่าเต็มตัว กล้องพี่อ่ะ
อ๋อผม
เต็ม
ล่างครึ่งตัวครับผมดึงมาติดทั้งกลุ่ม
โอเคค่ะ
ไม่ได้
ระดับนี้ใช่ไหมคะ
ถ่ายเบื้องหลังก็ถ่ายว่ากว้างบ้างแคบบ้าง
ใช่ค่ะ
เขียนซื้อหนังสืออ่านนี่งง
เดี๋ยวพี่กิ๊กอะไรรู้ไหม ยิ้มทำไมล่ะตกใจดิไม่กรี๊ดอ่ะ
ตัวเองค่ะ
ซูมหน้าครับ ยัง
ผ้าเช็ดหน้าเอาไปใช้ตอนเล่นกีฬานะ ลูกตัวเนี้ยเราให้รันนะ มันเก่งมากเลย ให้มันไม่เคยแพ้ใครเลยนะ เราให้รันนะลูกตัวเนี้ยมันก็เหมือนรันนั่นแหละ เป็นที่หนึ่งในใจเราเสมอ เราขนมมาให้ค่ะ รันคะเราเอาขนมมาให้ทานเยอะๆนะ รันผ้าเช็ดหน้าเอาไว้ใช้ตอนเล่นกีฬานะ
อันนี้เทคแรก เดี๋ยวตะเล็ดเดี๋ยวเทปอยู่
ด้วงตัวเนี้ยเก่งมากเลยนะไม่เคยแพ้ใครเลยเราให้รันนะเพราะด้วงตัวเนี้ยก็เหมือนรันนั่นแหละที่เป็นที่หนึ่งในใจเราเสมอ
นี่
เฮ้ย รัน อะไรอ่ะรัน โหขนาดกบยังหล่อเลย
นี่เทคสอง
น่าจะถูกอ่ะ
นี่ก็จำได้นี่ก็จำได้
นะทั้งนั้นแหละโตโตกันหมดแล้ว
โตหมดแล้ว
เอารันเราเอาขนมมา
ก็เหมือนรุ่นพิงกี้อะไรนะโตขึ้นมา
ผ้าเช็ดหน้าเอาไปใช้ตอนเล่นกีฬานะ ด้วงตัวเนี้ยเราให้รันนะ มันเก่งมากเลย
นี่ปออะไรนะครับ
ป .5
ไม่ เคยแพ้ใครเลยนะ
ปห้า อ๋อกับลูกชาย2 ปี
อ่า
ลูกชายขึ้นม.1 ปีนี้
เราให้รันนะด้วงตัวเนี้ยมันก็เหมือนรันนั่นแหละ เป็นที่หนึ่งในใจเราเสมอ
<laughs>
ขนาดหลับอะยังหล่อเลย
มีร่างกายอีกทีหนึ่ง
อ๋อค่ะ มันก็แบบ puppy love เด็กๆอะ
นี่ก็โตยังหนุ่มแล้ว
ด้วงตัวเนี้ยเก่งมากเลยนะไม่เคยแพ้ใครเลย เราให้รันนะ เพราะด้วงตัวเนี้ยก็เหมือนรันนั่นแหละที่เป็นที่หนึ่งในใจเราเสมอ ด้วงตัวเนี้ยเก่งมากเลยนะมันไม่เคยแพ้ใครเลย เราให้รันนะ เพราะด้วงตัวเนี้ยมันก็เหมือนรันนั่นแหละที่เป็นที่หนึ่งในใจเราเสมอ